กิจกรรมที่ 15.3 นะครับ กระแสเหนี่ยวนำนะครับ สังเกตการเกิดกระแสเหนี่ยวนำในขดลวดตัวนำนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องอะไรครับ ก็คือเรื่องการทำไมครับ สนามแม่เหล็กทำให้เกิดกระแสนั่นเองใช่ไหมครับ เหนี่ยวนำทำให้เกิดกระแสการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกระแส มันจะมีกฎอยู่ 2 อันที่มาไล่ๆกันอยู่คือเรื่องของกฎของเลนส์ใช่ไหมครับ กฎของเลนส์เนี่ยตัวนี้ก็คือจะบอกเรื่องของทิศทางใช่ไหมครับ ก็คือถ้าใครจำได้ก็คือ การหาทิศทางของกระแสเหนี่ยวนำนะครับ โดยการทำไมครับเอานิ้วก็คือใช้กดมือที่ 3 กับมือที่ 4 เหมือนกันใช่ไหมนิ้วโป้งไปทิศของกระแสนิ้วทั้ง 4กำรอบไปทิศของสนามแม่เหล็กนะครับ หรือนิ้วโป้งไปทิศของสนามแม่เหล็ก นิ้วทั้ง 4กำรอบไปทิศของกระแส สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนิ้วทิศทางที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นทิศทางที่ต้านการเปลี่ยนแปลง นะครับ อันนี้ลองไปทบทวนกันได้นะครับ กับอีกอันนึงคือกฎของฟาราเดย์นั่นเองใช่ไหมครับ กฎของฟาราเดย์เนี่ยนะครับที่กำลังจะนำมาสู่เรื่องของการคำนวณหาแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำใช่ไหมครับ ที่มันจะอยู่ในสมการรูปอะไรครับลบ n delta phi ส่วน delta t นะครับ อันนี้ก็คือตัวสมการของตัวกฎฟาราเดย์ตรงนี้ก็จะบอกว่าอะไรครับ ก็คือจะ delta flux นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงของ flux แม่เหล็กนะครับ เมื่อเทียบกับเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากระแสเหนี่ยวนำหรือแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากสองปัจจัยด้วยนะครับ ก็คือขนาดนะครับของการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็ก และเทียบกับเวลา ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กเทียบกับเวลานะ มันเลยมี 2 ตัวนี้ที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นมันก็เลยจะมาเรียนรู้กัน ในการทดลองอันนี้กันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ มีแกลวานอมิเตอร์นะครับ จริงๆก็นั่นแหละ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็ง่ายก็ได้นะครับ ว่าเป็น แอมมิเตอร์แหละนะครับ ก็คือเหมือนเราเคยเล่าว่าแกลวานอมิเตอร์จริงมันก็คือน้องๆของแอมมิเตอร์นั่นเองใช่ไหมครับ ก็สามารถวัดกระแสได้ในปริมาณที่น้อยๆนะครับ มีแท่งแม่เหล็กมีขดลวดทองแดงเคลือบฉนวนนะครับ แล้วก็มีสายไฟ setup ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนมีขดลวดตัวนี้คล้ายๆกับลักษณะของหม้อแปลงนะครับ แล้วก็มีแท่งแม่เหล็กเนี่ยที่วางเสียบทะลุตรงกลางตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ปลายของขดลวดตรงนี้เนี่ยก็จะต่อเข้ากับตัวแกลวานอมิเตอร์นั่นเอง เราก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ วิธีการทำไงครับ เขาก็บอกว่าเอานำแท่งแม่เหล็กนะฮะ มา ต่อมาไว้ setup ตามนี้ก่อน เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าทำการเคลื่อนแท่งแม่เหล็กนะครับ ให้ปลายขั้วแม่เหล็กเนี่ยเคลื่อนที่ออกแล้วก็เข้าขดลวดพร้อมทั้งสังเกตเข็มของกาลวานอมิเตอร์นะครับทำซ้ำข้อ2ครับทำให้เร็วขึ้นนะครับทำเลื่อนให้มันเร็วขึ้น จะเกิดผลอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็จะไล่ไปตามเหมือนที่พี่เล่าเมื่อกี้ในฟาราเดย์ตรงนี้นั่นเอง ก็คือว่าในเรื่องของแท่งของสนามแม่เหล็กเนี่ยผลมันคืออะไรครับ การที่เราเอาแท่งแม่เหล็กเนี่ยเลื่อนเข้าเลื่อนออกบริเวณที่เป็นขดลวดฉนวนตรงนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับที่ ก็คือเมื่อขดลวดมันพันกันเยอะๆแบบนี้ใช่ไหมครับสมมติตีกลมๆมันเหมือนเป็นวงกลมขดลวดวงกลมหนึ่งอันพอสนามแม่เหล็กพอแท่งแม่เหล็กเคลื่อนที่เข้านะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กในบริเวณดังกล่าวนะครับเพราะว่าพอแม่เหล็กเคลื่อนที่เข้าใกล้เกิดอะไรขึ้นครับความเข้มของแม่เหล็กมากขึ้น ความเข้มของสนามแม่เหล็กมากขึ้นก็คือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเข้มของฟลักซ์แม่เหล็กตัวนี้ที่สูงขึ้นด้วยนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะเกิดกระแสเหนี่ยวนำนะครับก็คือทำให้เกิดกระแสเหนี่ยวนำเกิด ตัวแกลเวโนมิเตอร์นี้เข็มมันก็จะมีการกระดิกหรือมีการทำให้เห็นแต่มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบว่าตลอดกาลถูกไหมครับมันขึ้นมาแล้วก็ปิดไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะมีเรื่องของอะไรครับเวลานั่นเองที่เมื่อกี้บอกในเรื่องของตัว กฎของฟาราเดย์ที่พูดถึงว่าการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กไว้เทียบกับเวลาด้วยคือถ้าทำการเลื่อนช้าๆก็จะได้ค่าหนึ่งเขาก็เลยมีไอ้ข้อที่3ก็เลยบอกว่าให้ลองทำซ้ำแล้วทำแบบเร็วขึ้นเราจะพบว่าเมื่อเราทำเร็วขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เมื่อเวลาน้อยลงนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์แม่เหล็กเท่าเดิมเพราะว่าใช้แม่เหล็กเท่าเดิมใช่ไหม มีการเปลี่ยนแปลงของฟลักซ์แม่เหล็กเท่าเดิมแต่ เร็วขึ้น แรงคลื่นไฟฟ้าตรงนี้ก็จะได้สูงขึ้นนั่นแปลว่าเราก็จะสังเกตแกลเวโนมิเตอร์ตัวนี้ได้กระแสที่มากขึ้นนั่นเองถูกไหมครับแรงคลื่นไฟฟ้าตรงนี้มันก็อ้างอิงไปถึงตัวสมการหากระแสได้เนอะ E ก็คือเหมือน V เท่ากับ IR ใช่ไหมครับ โอเคทีนี้นะครับก็เลยมาลองทำท้ายกิจกรรมที่ตรงนี้ว่าเมื่อเราสังเกตแล้วเราจะเกิดอะไรขึ้นได้มาซึ่งก็จากความเข้าใจกับกฎฟาราเดย์เมื่อสักครู่นี้ก็ควรจะตอบได้ทั้งหมดนะครับอ่ะลองดูข้อที่1ขณะแท่งแม่เหล็กนะครับอยู่ในขดลวดเคลือบฉนวนเนี่ย เข็มแกลวาโนมิเตอร์เป็นอย่างไรเอาแค่วางไว้ตอนแรกๆนิ่งๆก็คือเป็นไงครับก็ต้องไม่เบนอะไรใช่ไหมก็อยู่เฉยๆใช่ไหมครับก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นอ่ะเดี๋ยวทดตัวสมการฟาราเดย์มาตรงนี้อีกรอบนะฮะ โอเคก็แปลว่าอะไรครับถ้ามันอยู่นิ่งก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์แม่เหล็กเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงฟลักซ์แม่เหล็กก็ไม่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำไม่มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำก็ไม่มีกระแสเมื่อไม่มีกระแสเข็มแกลวาโนมิเตอร์ก็ไม่นิ่งเอ้ยก็อยู่นิ่งๆถูกไหมครับแต่ขณะที่เพื่อเคลื่อนปลายขั้วแม่เหล็กออกเอาตอนออกกันนะ แล้วเข้าขดลวดเข็มเบนอย่างไรอันนี้ก็ต้องไปลองดูนะว่าเวลาที่ต่อเรา ลองเทียบดูก็ได้นะครับสมมุติว่าเมื่อกี้เป็นภาพนี้แล้วกันแล้วฝั่งนี้ก็มีกระแสออกแบบนี้นะ อันนี้สมมติว่าเป็นสายไฟนะแล้วก็เข้ามาต่อตัวแกลวาโนมิเตอร์นะ สมมติว่ากระแสไหลทางไหนเข็มเบนทางนั้นแล้วกันนะเบนเหมือนกับสมมติถ้าเกิดกระแสไหลแบบนี้เข็มก็จะจากที่อยู่ตรงๆก็เบนออกไปทางซ้ายแบบนี้แบบเอาประมาณนี้นะเราไล่แบบนี้นะสมมุติเราบอกว่าสนามแม่เหล็กพุ่งเข้านะครับเราให้สนามแม่เหล็กทิศเหนือแล้วกันพุ่งเข้า ก็คือถ้าทิศเหนือพุ่งเข้าแบบนี้ ก็แปลว่าสนามแม่เหล็กก็จะมีทิศจากเหนือไป ใต้ใช่ปะ สนามแม่เหล็กจะเหนี่ยวไปได้จากนั้นฝั่งนี้ก็คือสนามแม่เหล็กพุ่งเข้าทีนี้ถ้าเกิดทำการเลื่อนแม่เหล็กตัวนี้เข้ามาเร็วๆแปลว่าจากที่ วิธีการหาทิศของกระแสเหนี่ยวนำทำไงครับ ต้องต้านการเปลี่ยนแปลงใช่ปะ จากตอนแรกมีพุ่งลง B น้อยๆ อยู่ดีๆเปลี่ยนแปลงเป็น B มากๆแบบนี้ ต้องต้านการเปลี่ยนแปลงถูกไหมครับเมื่อต้านการเปลี่ยนแปลงมือที่เราใช้ก็ได้ไหมครับนิ้วโป้งก็จะต้องต้านการเปลี่ยนแปลงไม่อยากที่จะเพิ่มขึ้นเป็น3เส้นนะครับนิ้วโป้งก็เลยสวนต้านการเปลี่ยนแปลง กำรอบนะครับก็จะเกิดเป็นสมมุติว่าเป็นอย่างนี้ทำไมขดลวดอ่ะโอเคสมมติขดลวดเป็นอย่างนี้แล้วกัน ฝั่งนี้ต่ออย่างนี้ก็แปลว่า <laughs> เดี๋ยวนะรูปงงไหมลงน่าจะงงสมมุติว่าพี่พันขดลวดแบบนี้ละกันนะครับ พันรอบนี้ อ่ะแบบนี้นะครับก็แปลว่าอะไรนะฮะ เราต้องการการเปลี่ยนแปลงนิ้วโป้งชี้ขึ้นกำรอบนะครับเมื่อกำรอบกระแสก็จะมีทิศยังไงครับ กำรอบ กระแสก็จะมีทิศพุ่งไปทางขวาสมมุติแล้วกันนะว่าเป็น คือพี่วาดรูปนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะ โอ้เดี๋ยว วาดให้มันดีๆหน่อยละกันนะสมมุติว่า วาดแบบนี้โอเค มันดูออกไหมว่าผมเป็นโอเคแล้วก็พอพุ่งขึ้นอย่างนี้กำรอบนะครับกำรอบทิศของกระแสก็จะมีทิศ สมมติว่าเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับก็แปลว่าเบนอย่างนี้ก็อาจจะแปลว่าอะไรครับกระแสเหนี่ยวนำก็จะไหลไปจากขวาไปซ้ายแบบนี้เข็มก็จะเบนไปทางซ้ายอย่างนี้โอเคไหมอันนี้เดี๋ยวมันอยู่ที่เวลาวาดเรื่องของกำรอบตรงนี้นะว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอ่ะอันนี้สมมุติแล้วกันว่าเป็นภาพอย่างนี้นะ โอเคนะครับก็จะสามารถหาทิศทางของกระแสจริงๆก็คือเราก็สามารถพอทำนายได้ถ้าเรารู้ว่ามันพันแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ในขณะตอนนี้ผ่านไปแล้ว ถ้าเกิดทำการเคลื่อนออกอย่างเร็วมากขึ้นนะครับเข็มกัลวาโนมิเตอร์จะเบนแตกต่างจากตอนแรกอย่างไรก็ได้เล่าไปแล้วตามตรงนี้นะครับก็แปลว่ากระแสก็อาจจะมีการกระชากแรงมากกว่านะครับก็คือจากที่เบนอาจจะเบนน้อยนะครับก็จะกลายเป็นเบนอย่างมากเพราะว่าตัวแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำก็จะมีมากมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพราะเวลาน้อยลงนะครับเวลาน้อยลงแรงเคลื่อนไฟฟ้าก็จะสูงขึ้นนะครับในขณะที่ปลายขั้วแม่เหล็กนะครับออกและเข้า ขณะที่ ขดลวดมีกระแสเกิดขึ้นหรือไม่สังเกตได้อย่างไรขณะที่เคลื่อนขั้วแม่เหล็กออกนะครับและเข้า ก็เอ้าทำไมมันเหมือน ถามซ้ำเนาะ <laughs> ตอนแรกเราก็นึกว่าเอ้ยอ๋อแต่เอาตอนออกก็เห็นไหมจริงๆถ้าตอนออกน้องไปดูทิศทางของกระแสก็จะเป็นอีกทิศหนึ่งนะเพราะว่าเราออกปุ๊บทิศของสนามแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกทิศหนึ่งก็เกิดกระแสอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้เสริมให้แล้วกันแต่ว่ามันดูทำไมมันถามซ้ำวะงงข้อต่อไปขณะเคลื่อนที่ปลายขั้วแม่เหล็กออกและขณะเคลื่อนที่เข้าขดลวดกระแสที่มีทิศ กระแสที่เกิดขึ้นจะมีทิศเดียวกันหรือไม่นี่นะครับคือเป็นคำถามที่ถามว่าเมื่อตอนเราทำการเลื่อนออกกับตอนที่เลื่อนเข้าทิศทางเดียวกันไหมก็คือคำตอบก็คือไม่นะครับอันนี้เราสังเกตได้เลยว่าพอเราดึงออกก็จะได้ทิศหนึ่งเพราะว่ารูปแบบมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างตรงเนี้ยการเปลี่ยนแปลงคืออะไรครับถ้าตอนที่แท่งแม่เหล็กอยู่ นะครับอย่างกรณีนี้สมมติถ้าเกิดแท่งแม่เหล็กอยู่ใกล้ๆแบบนี้มีทิศแบบนี้ใช่ไหมแล้วเราดึงออกมันแปลว่าอะไรครับถ้าเปรียบเทียบ2เหตุการณ์มันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนตอนแรกเนี่ยสมมติถ้าตอนอยู่ใกล้นะครับทิศ2สนามแม่เหล็กมีทิศชี้ลงแบบเยอะๆเลยต่อมาเปลี่ยนแปลงก็คือเบาบางลงแปลว่านิ้วโป้งเราก็ต้องช่วยใช่ไหมครับต้านการเปลี่ยนแปลงนิ้วก็จะพุ่งลงพอกำรอบมันก็จะได้อีกทิศหนึ่งนะครับก็จะแปลว่ามันก็จะมีทิศตรงกันข้ามกันในจังหวะที่ทำการเลื่อนแม่เหล็กออกหรือเลื่อนแม่เหล็กเข้านะครับจะมีทิศต่างกัน การที่ปลายขั้วแม่เหล็กเคลื่อนที่ออกแล้วเข้าหาขดลวดด้วยความเร็วต่างกันกระแสภายในขดลวดมีขนาดเท่ากันหรือไม่อย่างไรสังเกตได้อย่างไรก็ไม่นะครับก็ตามที่บอกเมื่อกี้ก็ทำเหมือนถามซ้ำอีกแล้วว่าอะไรไปเนี่ยนะครับก็คืออะไรก็คือเมื่อความเร็วไม่เท่ากันเนี่ยนะครับกระแสที่ภายในขดลวดก็ไม่เท่ากันแน่นอนนะครับแล้วสังเกตได้อย่างไรก็สังเกตจากการเบนของตัวเข็มของกาลวานอมิเตอร์นั่นเองที่มันมีขนาดที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ แบบกิจกรรมนี้คำถามแปลกๆนะก็ไม่แน่ใจเหมือนว่าสิ่งที่เขาต้องการอะไรในความลึกซึ้งมากกว่านี้นะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นไปการเหมือนอะไรครับกิจกรรมนี้ก็จะเหมือนเป็นการ confirm สิ่งที่เราร่ำเรียนแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นว่า กระแสเหนี่ยวนำมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับตามกฎฟาราเดย์ตัวนี้ซึ่งหนึ่งในรูปแบบก็คือการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ฟลักซ์แม่เหล็กนะครับคือการเอาแม่เหล็กเนี่ยเคลื่อนที่เข้าออกนะครับในบริเวณที่เรา มีกระแสมีเส้นลวด ขดลวดตัวนำนะครับพันรอบอยู่ก็จะสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสได้นั่นเองนะครับ